สวัสดีครับ นี่คือ insight News นิชคุณเผยความลับ วงการ K-POP ต่างชาติโดนจำกัดรับงาน นิชคุณเผยความลับวงการไอดอล K-POP ต่างชาติโดนจำกัดรับงาน อาทิตย์หนึ่งไม่เกิน สาม งาน แถมต้องบินไปมาต่อวีซ่าทุก หก เดือน หากพูดถึงชื่อของนิชคุณ ทรเวชกุล แฟนๆ K-POP ที่ติดตามมาตั้งแต่ สิบ กว่าปีก่อน ต้องรู้จักและคุ้นเคยชื่อนี้เป็นอย่างดี เพราะเขาคือคนไทยคนแรกที่ได้เดบิวต์ในวงการ K-POP เป็นสมาชิกวง ทู พี เอ็ม จากค่ายใหญ่อย่าง เจ วาย พี Entertainment ศิลปินอาทิ Twice ก็อต เซเว่น และสร้างชื่อเสียงโด่งดังจนได้ฉายาว่าเจ้าชายเมืองไทย เพราะความหล่อแบบเกินต้าน ไม่เพียงเท่านั้น ความสามารถที่ทำทุกอย่างได้อย่างดีก็ทำให้ นิชคุณได้ฉายา Mister Can Do มาครอง แฟนๆ K-POP หลายคนจะทราบดีว่าเกาหลีใต้เป็นประเทศชาตินิยม แม้จะมีคนต่างชาติทำงานในวงการบันเทิงเกาหลีมากมาย แต่ก็มักจะได้ยินเรื่องราวความกดดันในฐานะชาวต่างชาติอยู่เป็นประจำ ล่าสุดนิชคุณได้พูดถึงประเด็นนี้ จากการให้สัมภาษณ์ในช่อง อาคายเค ถึงการเป็นชาวต่างชาติที่ทำงานในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ ซึ่งรายการได้ถามว่าความยากในการเป็นสมาชิกชาวต่างชาติคืออะไร นิชคุณตอบว่าไม่รู้ว่าจะออกอากาศได้ไหมนะครับ คือชาวต่างชาติทำได้แค่สามงานพร้อมกัน ถ้าอาทิตย์นี้ผมไปออก เค บี เอส เอ็ม บี ซี เอส บี เอส ซึ่งเป็นช่องโทรทัศน์ของเกาหลี ก็ไปงานอื่นไม่ได้แล้ว หรือถ้าไปสองงานก็จะรับโฆษณาได้แค่อีกหนึ่งชิ้น น่าจะยากสำหรับคนจัดการตารางมากกว่าผม ผมต้องบินไปไปมามาเพื่อต่อวีซ่าทุกหกเดือน ค่อนข้างยากที่ต้องพูดเกาหลีออกอากาศ ผมอยากพูดอะไรเยอะมากแต่ก็พูดไม่ได้ บทสัมภาษณ์ท่อนนี้ของนิชคุณกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ ตอกย้ำความจริงในวงการ K-POP กับสิ่งที่ชาวต่างชาติต้องเจอ ทำเอาแฟนๆอดเข้ามาบ่นกันไม่ได้ เพราะปัจจุบันมีคนไทยมากมายที่กำลังมีผลงานอยู่ในตอนนี้ ทั้งแบมแบม ลิซ่า เต็น ยอส นัตตี้ และคนอื่นๆอีกมากมาย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไอดอลต่างชาติออกมาพูดถึงความไม่เท่าเทียม สอนอดีตสมาชิก ซี แอล ซี ก็เคยออกมาพูดเช่นกันว่า สัญญาของสมาชิกต่างชาติจะไม่เหมือนคนเกาหลี รวมถึงรายได้ด้วย ทั้งแฟนคลับยังยกเคสกรณี lisa ออกรายการเพลงในช่วงโซโล่ก็ได้ออกแค่สามรายการเช่นกัน แต่หลายคนก็ชื่นชมนิชคุณ เพราะขนาดโดนจำกัดงานขนาดนี้ ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งความดังของเขาได้ เพราะยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นรายการ โฆษณา พิธีกร ก็ต้องยกให้นิชคุณจริงๆ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ